กับผมพลทหารขจรพงษ์สุวรรณกูฏกองร้อยที่สามหน่วยฝึกที่สองกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดครับมาจากอุบลราชธานีครับ
กับผมพลทหารสิทธิชัยชัยรัตน์ครับอยู่กองร้อยที่สามกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดมาจากกรุงเทพครับ
กับผมพลทหารพงศธรสวรรณทีกองร้อยที่สามหน่วยฝึกที่สองกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดครับมาจากจังหวัดนครราชสีมาครับ
พลทหารกวินรู้จักครับ
ก่อนเข้ามานี่ก็เคยฟังผลงานของเขาอยู่
เธอมีเขาฉันก็ต้องไปเรื่องง่ายๆที่ไม่ต้องคิดก็เพราะฉันเข้าใจ
ตื่นเต้นครับเคยเจอแต่ในทีวีครับพอมาเจอตัวจริงก็ หล่อครับหล่อกว่าในทีวีอีกครับ
ผมคิดว่าเขาคงเป็นแบบว่า ผู้ชายเท่ๆกินหรูอย่างเงี้ยฮะแบบ คงขับรถสปอร์ตมั้ง
คิดไว้ก่อนเลยว่าเขาจะแบบทำตัวเหมือนเหมือนแบบว่าหยิ่งใส่เราหรือเปล่าเพราะเขาว่าเป็นบุคคลสาธารณะเป็นเขาต้องรักษาหน้าตาชื่อเสียงเขาจะไม่คุยกับเราหรือเปล่า
พอดีได้ไปนอนข้างๆด้วยฮะ ได้ไปนอนข้างๆกับเขาเขามาช่วยเก็บมุ้งฮะก็แบบแปลกๆครับเอ้ยเออมาช่วยเราเก็บมุ้งผมก็อึ้งๆไปเลยครับแบบ
ตอนแรกก็ไม่กล้าคุยครับแต่พออยู่กันไปสักพักเริ่มพูดคุยกันก็ โอเคครับ
เขาก็ นิสัยดีคุยกันมีอะไรก็ช่วยกันตลอดครับ ก็มีในเห็นเพื่อนเอาลงเฟซลงอะไรเนี่ยครับบอกให้พ่อแม่ว่าอยู่กับกวินเป็นนักร้อง
เพื่อนทหารด้วยกันนี่แหละครับคุยกับแฟนเขาครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูดารานะ นี่ไงกวินแฟนเขาบอกกวินไหนวะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนแรกก็คิดนะครับเพราะว่าหนึ่งด้วยเขาเป็นดารา
แต่พอได้ฝึกด้วยกันแล้ว เท่าเทียมกันหมดเลยครับ โดนก็โดนเหมือนกันอาบน้ำก็อาบพร้อมกันซักผ้าก็ซักพร้อมกันครับ โอ้เยอะเลยครับ
มันชอบลั่นครับแบบเวลาเขาสั่ง ยังไม่สิ้นสุดคำสั่งเงี้ยมันก็จะแบบออกตัวไปก่อนเงี้ยแล้วมันก็จะกลายเป็นแหลมคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนเช้าๆมานี่ครับมันไม่ค่อยแปรงฟันครับเท่าที่ผมสังเกตได้นะครับทุกคนเขาก็บีบยาสีฟันอะไรปกติแต่เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับเดินเข้าห้องน้ำแล้วกลับมาถามกวินแปรงฟันยังเออล้างหน้าพอบอกอย่างเงี้ยครับ ก็ตกใจเหมือนกันครับ
เวลาเข้าห้องใหม่ๆเงี้ยมันจะแหลมไปเข้าห้องน้ำก่อนเลยมันจะแหลมไปเข้าห้องน้ำก่อนเลยแบบไม่ขออนุญาตครูเงี้ยนั่งนั่งอยู่ก็ชอบหันหลังมาคุยกับเพื่อนเนี่ยผิดระเบียบแถวเงี้ยมันก็จะโดนอีกเหมือนกัน เคยครับแซวแซวมันแบบว่าโอ้ยกวินเนี่ยดาราต้องเลี้ยงเพื่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ เอ้ยไม่ได้ <laughs> ไม่ไม่ได้แบบว่าเป็นคนต้องมีหน้าที่มาหาเลี้ยงอะไรนะเนี่ยมันก็ไม่ได้งกอะไรนะมันก็ให้ตลอดแต่ว่ามันก็อยู่ในปริมาณที่มันจะให้ได้ครับ
กวินเป็นคนน่ารักครับ เท่มากเลย ทั้งด้านจิตใจแล้วก็หน้าตาครับจริงๆ
วันนั้นครูตรวจเจอเรื่องทำผิดไม่มีคนรับผิดชอบกวินไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนทำครูลงโทษกวินคนเดียวครับก็กวินก็ รับจบคนเดียวนะครับ
ผมไม่รู้ว่ามันจะพิเศษหรือเปล่านะครับเพราะว่า มันก็แค่แบบกางมุ้งให้เพื่อนอะไรเงี้ยครับเวลาเพื่อนกลับมาจากทำงานข้างนอกที่ทางผู้พันเขาใช้หรือผู้ใหญ่เขาใช้อย่างเงี้ยครับก็กางมุ้งให้มันเพราะบางทีมันกลับมาดึกอย่างเงี้ยครับกลัวเขาเหนื่อยอะไรเงี้ยครับ
ได้วินัย ได้การใช้ชีวิตแบบอยู่กับเพื่อน
อีกสองปีเนี้ยเราได้เพื่อนทีเดียวก่อนเลยเจ็ดสิบหกคนพร้อมกันแล้วก็ได้รุ่นพี่ได้ครูฝึก
ได้มิตรที่ดีเลยแหละครับโอ้ยคุ้มอะฮะเข้ามาไม่เสียดายเลยครับ